นี่คือดินน้ำมันของผมทั้งหมด นี่แหละครับคือดินน้ำมันที่มี อยู่ตอนนี้แล้วยังมีอีกครับ นี่นะครับก็มีลูกนี้มาอีกลูกนึงครับซึ่งเล่นมากๆครับ ตอนปัจจุบันนี้แหละครับลูกนี้แหละครับ อืมปลากลาง หัวเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเล่นดินน้ำมันแบบผมนะครับทำไงถึงแม่น มาดูกันครับ มันนี้ครับ นี่ครับปันปันมาลูกเท่านี้นะครับแล้วก็ปลาครับซ้อมหนึ่งทีครับ มาดูนะครับ เห็นไหมครับกินแล้วครับ ง่ายนิดเดียวครับกินแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ แค่นี้แหละครับกินแล้ว เอามาอีกรอบครับ ซ้อมหนึ่งทีครับ นะครับเล็งเล็งที่ลูกครับ เล็งที่ลูกให้มันแม่นครับ ลูกปลาครับ เห็นไหมครับก็โดนอีกแล้วครับ บอกแล้วครับมันโดนได้ทุกทีครับ อันนี้ไม่ได้โกงเลยครับ แต่ถ้า จะดูแบบนี้ก็ได้นะครับมันจะดูง่ายกว่า ดูนะ ดูลูกนั้นครับ ก็กินได้อยู่แล้วครับดูนะดูลูกนั้นครับลูกนั้นให้ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ กินไม่เข้านะครับกินไม่เข้าเอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับนี่ครับ ปลาหนึ่งลูก แล้วก็ดูครับ นี่ครับ กินได้แล้วครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ดูนะดูให้ดีนะ นี่ครับแล้วก็เลงครับแล้วก็ ปลา นี่ก็โดนนะครับโดนนิดนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดูเยอะๆเลยนะ แบบนี้ได้น่าจะได้นะครับดูนะ ปลาหนึ่งทีครับนี่ครับปลาหนึ่งทีครับแล้วก็เพลงครับแล้วก็ เจียม หายไปเลยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อืมปิดคลิป yes.